สวัสดียามเช้าวันศุกร์นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกๆคนนะคะ ตอนนี้แอดเมย์ก็เตรียมตัวจะไปปั่นจักรยานแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์อีกแล้วนะคะศุกร์ที่3นะคะ ของเดือนนะคะ ก็ขอให้สุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกๆอย่างเลยนะคะ ก็วันนี้แอดก็ชื่นชมนะคะ ดอกไม้นะคะ มันคือแบบเขาเรียกต้นเทียนหรือเปล่านะคะ เพราะแอดไปเห็นเมื่อก่อนนี้แอดไปร้านอาหารที่อ่างทองแล้วแอดอยากได้ทีนี้เพื่อนที่ปทุมอ่ะ ที่บ้านเขามีเขาแบ่งมาให้ต้นเล็ก ๆ นะคะ ตอนนี้ดูดิเขาออกดอกเขายังไม่มีกระถางลงเลยใส่กระบะให้นี่ไว้ก่อนนะคะชั่วคราวให้เขาโตหน่อยหนึ่งก่อน ก็ เขาออกดอกหลายสีแอดชอบก็เลยแบบอยากได้นะคะ ก็ได้มาสมใจนะคะ ตอนนี้ออกดอกเลยนะคะ ต้นเล็กนิดเดียวนะคะ อันนี้แอดก็ อยู่หน้าบ้านนะคะ เตรียมที่จะพาเพื่อนๆ ไปปั่นจักรยานด้วยกันนะคะ แต่ก็แบบ ขอชื่นชมนะคะ กับความ ธรรมชาติยามเช้าที่หน้าบ้านเราก่อนนะคะ อันนี้นะคะ ต้นไม้ก็ สดงดงามนะคะ เมื่อกี้ทำจักรยานล้มทับ ต้นไม้นะคะ ก็เลยต้องจัด กระถางร่วงลงมาเลยเมื่อกี้ ก็เลยต้องเสียเวลา จัดใหม่นะคะ เดี๋ยว กลับมาแล้วค่อยมานี่ใหม่แล้วกันนะคะ ชั่วคราวก่อน ก็ชมความงามนะคะ ต้นไม้หน้าบ้านเราชื่นชมนะคะ แล้วก็สุขใจเนาะ สุขใจ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็เราไปปั่นกันนะคะยามเช้าออกกำลังกายด้วยกันกับแอดเมศรัญญานะคะ ตอนนี้ ก็ บรรยากาศนะคะณวันนี้ อุณหภูมิหน้าบ้านแอดนะคะ อยู่ที่ 23 องศานะคะ ก็อากาศกำลังเย็นสบายนะคะ เย็นสบายสบายนะคะ same same <laughs> ก็ เริ่ม ชินแล้วนะคะ มันก็ไม่หนาวแล้วเนาะ 23 ขนาดแอร์ห้องนอนแอดนะ แอดเปิด 26 27 นะ <laughs> 27 บางที 28 นะคะ อากาศข้างนอกเย็นกว่า อ๋อเป็นคนขี้หนาว ไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปั่นกัน ตอนนี้คนก็เริ่มไปทำงานกันแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ ลูกชายแอดหยุด แอดก็ไม่รู้ไปเรียกลูกแต่เช้า พอเขาหยุดนะคะ ก็เตรียมตัวแบบจะย้ายของ ไปหอนะคะ ไปหอพัก ที่แบบ ได้งานใหม่ก็ เขาก็ ที่ทำงานใหม่เขาแบบนั่งรถไฟฟ้าไปง่ายเขาก็ไปเช่าบ้านอยู่นะคะ จอดรถไว้ที่หอพัก แล้วก็นั่งรถไฟฟ้ากันไปก็จะได้ประหยัดค่าน้ำมันแล้วก็ลูกก็ไม่เหนื่อยแหละเพราะทุกวันนี้ลูกกลับบ้านแบบ 3-4 ทุ่มทุกวันเลยเนาะแอดก็สงสารลูกอะแหละ ลูกก็เขาก็เป็นห่วงเราเนาะ เขาถามแม่อยู่ได้ไหมบอกอยู่ได้ลูกไม่เป็นไรไปเถอะ เราก็ ความสุขอะไรแบบ ของลูกของคนในครอบครัวเนาะเราก็แบบ ลูกสุขเราก็สุขด้วยเนาะลูกทุกข์เราก็ทุกข์ด้วย ความรัก ของพ่อแม่เนาะ ทุกคนแหละแอดเข้าใจทั้งก่อนแอดยังคิดโอ๊ย คิดน้อยใจนะเพราะว่าแบบ แอดเป็นลูกคนกลางเนาะแอดคิดว่า ลูกชาย พ่อแม่เขาก็มีแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม ลูกสาว พ่อแม่เราก็มีแล้ว และแอดเกิดมาเป็นลูกคนกลางอะและเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย เขาคงไม่รักเราหรอกเนาะ เป็นความคิดที่แบบเราคิดแต่พอเรามีลูกนะ พอเรามีลูกมีครอบครัวแล้วก็มีลูกแล้วอะไรเงี้ยเราถึงได้รู้ว่า มันคงไม่ใช่แบบ ที่เราคิดเนาะเพราะเรา รักลูกเราทุกคนนะคะ เราก็เลยรักลูกเราทุกคนรักเหมือนกันรักเท่ากันเพียงแต่ในโอกาสที่แบบ เราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิต แบบอยู่ด้วยกัน ครบเพราะว่า ลูกๆเขาก็ ต้องไปแยกย้ายกันไป มีภารกิจเนาะ มีงานที่ต้องทำมีหน้าที่ที่ต้องทำนะคะ เราก็แบบเริ่มเข้าใจนะคะ ว่า แล้วตอนนี้แอดก็แบบ ระยะหลังมาแอดก็แบบได้อยู่ ดูแลแม่กับพ่อนะคะ ยังภูมิใจที่แบบ ก่อนคุณพ่อจะเสียชีวิตแอดก็ได้มีโอกาสแบบ ปฏิบัติดูแลท่านอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็แม่ด้วยนะคะก็เอามาอยู่ด้วยกันจนคุณพ่อเสียนะคะ นั่นแหละแอดก็แบบ เริ่มมีความผูกพันแบบ กับแม่มากเมื่อก่อนแอดจะแบบไม่ค่อยสนิทกับแม่เนาะพูดตรงๆเลยเนาะ เราจะสนิทกับพ่อมากกว่ามีอะไรก็จะคุยกับพ่อเนาะ แต่ช่วงหลังมานี่แบบพอไม่มีพ่อแล้วอะไรเงี้ย เราถึงรู้ว่าแม่เขาก็รักเราเนาะ เราก็รักแกนะคะ ถึงแกจะแบบ ขี้วีนขี้เหวี่ยงขี้อะไรไปมั่งเนาะเราเป็นลูกเราก็ต้องอดทนนะคะ อดทน เราก็เข้าใจเนาะโหแม่นะ พ่อแม่นะคะ เลี้ยงพวกเรามานะคะ5 คนนะคะ ครอบครัวแอดน่ะ คุณพ่อทำงานคนเดียวนะคะ แม่ก็เลี้ยงลูกคนเดียวเนาะ แล้วก็ แต่แอดน่ะตอนช่วง แอดเด็กๆแอดก็มาอยู่กับยายก็มาอยู่กับยายกันเกือบทุกคนนะคะ ยกเว้นน้องสาวกับน้องชายที่แม่ค่ะแกดูแลเองเพราะว่าเขาดูแลไม่ไหวเนาะ แบบเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรในกรุงเทพแบบ ค่าใช้จ่ายมันเยอะ เราก็เริ่มเข้าใจพ่อแม่แล้วเมื่อก่อนเอ๊ะทำไมแบบ พ่อแม่เขา ไม่เอาเราไปอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้เราก็คิดน้อยใจเนาะ ทำไมแบบทิ้งเราไว้กับยายอะไรเงี้ย ความคิดแบบตอนเด็กๆตอนนั้นเรารู้เลยว่าโอ้โห ค่าใช้จ่ายแบบมันเยอะเนาะ ในการแบบ เลี้ยงลูกหนึ่งคนแบบให้เติบโตมาแบบ อย่างมีคุณภาพเนาะหรือแบบยัง <laughs> ไม่ค่อยมีคุณภาพก็แบบ ใช้เงินเยอะนะคะถึงแม้ว่าแบบ แล้วพ่อแอดนะทำงานคนเดียวนะคะ ทำงานคนเดียวแม่ก็เป็นแม่บ้านก็เลี้ยงลูกดูแล ครอบครัวกันเนาะ โหฝ่าฟันกันมาแล้วแบบเห็นแบบ เรานึกถึงแบบพ่อกับแม่ขนาดเรามีลูกแค่2 คนนะคะ เรายังแบบโอ้แบบ ลำบากนะคะตอนช่วงแบบ เนาะ อาจจะเลี้ยงมาได้อะไรเงี้ยเราก็แบบโอ้ รักพ่อเรามากเลย รักพ่อมากเลยแบบ พ่อต้องเหนื่อยพ่อต้องอดทนนะเพื่อลูกๆอะไรเงี้ย เหมือนกับที่เราแบบ อดทนแบบเลี้ยงลูกมาเนาะ มันก็แบบโอ้รัก พ่อมาก
โรงเรียนเข้าแล้วนะคะ
แล้วก็
8 โมงเช้าแล้ววันนี้
อยากบอกแบบทุกคนนะคะที่ยังแบบมีพ่อแม่อยู่กันครบนะคะ ก็อยากให้รักท่านนะคะรักและเคารพท่านนะคะในยามที่ท่านแบบยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ชาติมาสอนภาษา
แบบ
ก็ดีนะคะแบบ
ก็ดูแลท่านให้ดีนะคะ
มีทุนทรัพย์
แล้วแบบในยามที่เราแบบไม่มีท่านแล้วอะไรเงี้ยเราจะมาหวนนึกถึงนะคะ จะมาหวนนึกถึงว่าทำไมวันนู้นเราไม่ทำแบบนี้นะทำไมวันนี้เราไม่ทำแบบนั้นนะกับพ่อแม่นะคะ แอดก็อยากบอกนะคะทุกคน
แอดก็ขอจบคลิปนะคะปั่นออกกำลังกายเช้าวันพฤหัสนะคะไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ
นะ แอดก็แบบยังดีใจนะคะที่แบบแอดยังเหลือแม่ เป็นที่พึ่งทางใจนะคะ อีกคนนึง
กราบขอบพระคุณที่มาชมเพื่อนแอดนะคะทุกวันทุกวันนะคะ นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะที่สายก็
เมื่อวานแอดไป
ทยอยไป
เพิ่งไปอ่านคอมเมนต์นะคะแบบบางทีช่วงแอดยุ่งแอดก็แบบ
ก็ ขอบคุณนะคะที่รักกัน
จะไปอ่านแบบสรุปตอนเย็นแอดอะไรที่ลงคลิปไว้อะไรเงี้ยแอดก็จะไป
ขอบคุณมากๆนะคะ
สรุปอ่านตอนช่วงเย็นหรือค่ำๆที่แอดแบบมีเวลาว่างแล้วเนาะค่ะ ก็ตอบคอมเมนต์อยากจะตอบคอมเมนต์แบบทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะ แบบไม่อยากข้าม แต่บางทีแบบ เราก็แบบ ไม่ค่อยจะมีเวลาเนาะแต่ก็พยายามนะคะ พยายามจะตอบให้ได้ครบ น้องมุด <laughs> ให้กำลังใจมานะคะก็มีหลายๆคนนะคะคุณแม่ละไม นะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กำลังใจให้แอดทุกวันทีมงานน้องอ้ำอีกแล้วก็อีกหลายๆคนนะคะ น้องมุดบอกว่า <laughs> เมื่อคืนพี่เมย์เข้าไปนะคะน้องมุดเข้าไปดูน้องทุกวันแต่ว่าพี่เมย์แบบ เข้าไปพิมพ์ไม่ได้นะคะเพราะว่าพี่เมย์แบบปวดตาเพราะว่าน้องมุดเป็นรายการสุดท้ายที่พี่เมย์แบบจะเข้าทุกวันเลยพี่เมย์หลับคา ห้องน้องมุดทุกวันเลยไม่อยากจะพูดนะคะเมื่อคืนก็เข้าไปนะคะ เมื่อคืนน่ะน้องมุดจบไลฟ์ที่102คน <laughs> แต่พี่เมย์ดูหนูจนแบบ จนจบคลิปแล้วนะคะเกือบทุกวันแต่ว่าพี่เมย์พิมพ์ไม่ไหว แล้วก็พี่ปอแดงด้วยนะคะอยากจะบอกว่า น้องก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้พี่ ตลอดนะคะแต่ว่า คนเยอะนะคะน้องแบบพิมพ์ไม่ไหวนะคะน้องก็ไปแอบฟังนะคะ ตอนนี้น้องก็ดีใจกับพี่ปอแดงนะคะที่พี่ปอแดงแบบ มาทำคอมเมนต์เกี่ยวกับ เป็น FC ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็พี่ปอแดงก็ได้คนติดตามได้ FC เพิ่มขึ้นหนูก็ดีใจกับพี่ปอแดงด้วยนะคะแต่น้องแบบพอคนเยอะแล้วน้องพิมพ์ไม่ไหวนะคะน้องก็ได้แต่แบบ ไปแอบให้กำลังใจแอบดูความสำเร็จของพี่นะคะ แล้วก็ดีใจ กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่แบบ ทำคอนเทนต์ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ หลายคนก็ประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะ พี่เมย์ก็ดีใจด้วยกับ ทุกๆคนดีใจกับพี่ๆดีใจกับน้องๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ไม่คิดอิจฉาไม่คิดอะไรกับใครทั้งนั้นนะคะ พี่เมย์แบบ ยินดีกับทุกความสำเร็จของทุกคน <laughs> ขำน้องมุดน้องมุดบอก พี่เมย์ห้ามท้อเพราะว่าพี่เมย์ไม่ใช่ลิง <laughs> ลิงนะคะลิงถึงจะท้อได้ไม่ใช่ลิงแล้วก็ไม่เนาะ น้องก็ขำดีเนาะ ถ้าลิงเขาท้อได้เพราะว่าลิงถือลูกท้อ <laughs> เมย์สู้นะคะ ก็จะสู้จนฝ่าจะถึงวันนั้นนะคะ ตอนนี้ แต่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรสุขภาพมันไม่ดีนะมันอ่อนเพลียง่ายบทจะหลับก็หลับไปเลยนะคะกลางวันอะเช้าสายๆอย่างเงี้ยเข้าห้องไหนไม่ไหวเลยค่ะแต่เปิดฟังนะคะ อย่างของน้องจริงใจนะพี่เมย์ดูคลิปทุกวันนะคะ มะละกอด้วยเพราะเราไม่มีเวลาเข้าไปดูไลฟ์สดนะคะก็ดูคลิปให้นะคะ ถ้ามีเวลาพี่เมย์แบบ อยากเข้าเมื่อวานเนี้ย <laughs> ก็จะไม่ไหวนะคะแต่เข้าไปแล้วแบบ ให้กำลังใจแกหน่อยเพราะว่าไม่ได้เข้าไปหลายวันละเมื่อวานเอกก็เข้าไปแจกทรัพย์ ให้เพื่อนๆ FC ของ คุณพรไพศาลนะคะ ถ้าเมย์แบบมีเวลามีโอกาสอย่างเงี้ยก็อยากไปช่วยนะคะเกือบทุกช่องนะคะ ก็มันก็มีความสุขนะเพลินเลยนะคะเข้าไปเมื่อวานเนี้ยเพลินมากเลย แบบ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรนานเลย เข้าไปแบบนานเลยเมื่อวาน ก็ ดีใจกับ คุณพรไพศาลด้วยนะคะก็มีคน ติดตามมี FC แบบ อันนี้แล้วเนาะ ไลฟ์สดนะคะ เมย์ว่างเมย์ก็จะเข้าไปให้กำลังใจนะคะทุกช่องหลายๆช่องนะคะ แล้วก็ ไม่อคติกับใครนะคะ อย่างน้อง มาลดีนะคะพี่เมย์ก็เข้าไปดูคลิปให้นะคะก็สงสารน้องเนาะ เพราะแบบเห็นน้องแบบ นี่เนาะเราก็ คนให้นี่ด้วยกันเนาะเราก็ช่วยกันนะคะ เมย์ก็เริ่ม เมื่อก่อนเมย์ก็ไม่ค่อยเข้าใจน้องเนาะแต่ตอนนี้นะแม่ เมย์เริ่มเข้าใจแล้วว่าน้องเขาเป็นแบบนี้แบบนี้นะ เราเริ่มเข้าใจแล้วเมย์ก็ก่อนเมย์ไม่กล้าเข้าไป <laughs> ออกธงนะคะแต่ตอนนี้แบบเข้าไปแล้วนะ เข้าไปแบบ ดูน้อง แบบเมย์เข้าใจนะน้องเขาแบบเป็นคนแบบไม่เก็บอะเนาะน้องก็คิดยังไงเขาก็พูดแบบนั้นเนาะ เราก็เนาะน้องเขาก็แบบ เป็นคนตรงเราก็ โอเคเนาะ ก็ดีกว่าคนแบบไม่พูดแต่ปากแบบ แต่คนปากร้ายอะส่วนมากจะใจดีนะคะ แต่คนที่แบบพูดจาแบบหวานอะไรเงี้ยบางทีในใจเราไม่รู้เนาะ แต่ก็เคยเจอมา <laughs> หลายอย่างหลายคนแล้วนะคะ ก็ คนนะคะเราก็แบบค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะเพราะว่าคนแบบเราเกิดมาร้อยพ่อพันแม่นะขนาดแบบพี่น้องท้องเดียวกันบางทีนิสัยใจคอก็ไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ ศึกษาใจกันไปนะคะศึกษากันไป คิดเราจะเป็นเพื่อนกันเราก็ต้องแบบ ดูแลจิตใจ ซึ่งกันและกันนะคะ <laughs> ขออยู่สบายนะคะแค่จ่ายเงินนะคะแค่มีตังค์จ่ายอยู่สบายนะคะ แอดก็ปั่นมา ใกล้ถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ นะคะ บ้านนี้ก็ยังขายไม่ได้นะคะเพราะว่าคงราคาแพงเนาะเพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่เนี่ยแอดอยากได้แบบนี้นะคะ ที่ปลูกในน้ำนี่ก็เป็นบ้านเดี่ยวบ้านนกอินทรีนะคะน่าจะใหญ่ที่สุดในซอยย่านนี้นะคะบ้านนกอินทรีนะคะ แอดก็ ดีใจกับหลานๆนะคะ ดีใจกับลูกๆหลานๆที่แบบ เขาแบบ ประสบความสำเร็จนะคะ ในด้านการงานในด้านความรักครอบครัวนะคะ ชีวิต มีชีวิตที่ดีกันนะคะแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจ แทนนะคะ ตอนนี้รถเยอะนะคะจะข้ามฟากต้องดู รถ โอเคนะคะได้แล้ว โอ้โห มีรถเคนมาจอดน่าจะเอาต้นไม้มาลงเมื่อวานนี่ไม่รู้เป็นบ้านไหนแหละแอดจะเลาะดู ว่า เป็นมาเอาไปหรือว่ายังไงมาเอาไปหรือว่ามาลง เขาไม่เห็นแล้วนะคะ บ้านไหนไม่รู้เนาะ ก็ปลายปีนี้ก็จะแต่งหลานชายคนโตหลานชายคนรองนะคะรองจากลูกชายคนโตเมนะคะ ก็เป็นลูกของพี่ชายนะคะ เป็นหลานชายค่ะ ก็ภูมิใจในตัวหลานนะคะ หลานประสบความสำเร็จในชีวิตแบบ ในด้านการงานนะคะความรักก็จะได้แต่งงานมีคู่ครองที่ดี กันแล้วนะคะ แต่ก็ดีใจด้วยนะคะ ก็เป็นโชคดีของ พี่ชายกับพี่สะใภ้นะคะที่ได้แบบมีลูกคนเดียวแล้วก็ หลานเป็นแบบเป็นคนดี เป็นคนดีมากเป็นเด็กดีนะคะ ก็แบบ ดีใจกับพี่ชายพี่สะใภ้นะคะ ก็ยินดี กับความสำเร็จของหลาน เรียนนะคะ2ปริญญานะคะหลานนะ ปริญญาโทที่เกษตรนะคะ เรียนเก่งนะคะได้ทุนได้อะไรนะคะที่เกษตร เป็นเด็กเรียนดีนะคะเรียนทุน ได้เกียรตินิยมด้วยนะคะ หลานชายแล้วก็ปริญญาโทที่นิด้า ก็ทำงานในเครือ SCG นะคะ เงินเดือนจะเป็นแสนแล้วนะคะหลานชายเมย์ก็ดีใจเนาะ ดีใจกับหลานดีใจกับพี่ด้วยเนาะ แล้วก็หลานก็เป็นคนดีเนาะเป็นเด็กดีตั้งแต่เด็กๆเลยอะ เนาะแบบไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจเลยดูแล้วแบบ น่ารักอะ วันนี้แอดก็หยุดนะคะอยู่ที่ หน้าหมู่บ้านนะ แอดก็คงแบบ อยากจะลงคลิปตรงนี้นะคะ ตรงแยกนี้นะคะ ก็ ดูนะคะพระอาทิตย์จ้าเลยนะคะตรงหน้าหมู่บ้าน แอดก็ฝากนะคะลงคลิปนะคะ ปั่นจักรยานในวันศุกร์นะคะสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะคะเพื่อนๆทุกๆท่านทุกๆคนนะคะที่ สละเวลามาชมมาดูคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ตลอดมานะคะก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่เป็นกำลังแรงใจให้แอดเมย์มาตลอดเวลานะคะกราบขอบคุณนะคะบ๊ายบายจ้า